ป้อมนาริการานะครับ มันสูงมากครับ
ทุกคนต้องสู้นะคะ ต้องสู้ชีวิตนะคะ เมือง Tbilisi ค่ะ
Tbilisi นะครับ
ใช่ค่ะเป็นเมืองหลวง
Сейчас вы, да?
เป็นเมืองหลวงของจอร์เจียนะ
Мы просто быстро пройдем все.
На меня можете посмотреть быстро? Кося!
Да.
Павла, за меня Желаем поближе. Или...
Ну, кто хочет фоткаться?
Давай, Кося, Кося, раз, два,
ได้ไหมได้กี่ท่านครับได้สองสามได้สาม
Нет,
ได้ได้ค่ะ
Ты хочешь фоткаться?
Я хочу сфоткаться. Сейчас они по очереди.
А, ну все тогда.
Тогда я за кем буду? За вами?
แค่นั้นแหละค่ะยืนเลย เมือง Tbilisi
На меня можете посмотреть быстро?
ป้อมนาริกาลา fortress เป็นแลนด์มาร์คที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งของ Tbilisi ซึ่งมีอายุมากว่าพันปีแล้วนะครับ สร้างขึ้นในศตวรรษที่สี่ นาริการาเป็นภาษาเปอร์เซียนะครับ แปลว่าป้อมที่ไม่สามารถตีแตกได้ แต่มนุษย์ก็ไม่สามารถที่จะเอาชนะธรรมชาติได้นะครับ ในปีคริสตศักราชที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด ป้อมแห่งนี้ก็พังทลายด้วยภัยของแผ่นดินไหวนะครับ และได้รับการซ่อมบำรุงเป็นบางส่วนนะครับ แต่บางส่วนก็ยังคงเป็นซากปรักหักพังดังที่เห็นในภาพนี้นะครับ ก็จะเห็นว่ามนุษย์ที่อยู่ข้างบนนั้นตัวเล็กนิดเดียวนะครับ ป้อมแห่งนี้ตรงกลางก็จะมีโบสถ์อยู่นะครับดังที่เห็นนะครับ คือผมถ่ายลงไปจากข้างบนป้อมนะครับก็สั่นๆนะภาพก็ไม่ได้ฉากเท่าที่ควรนะ จะเห็นว่าถ้ามองจากระยะไกลๆจะเห็นมีศิลปินเขาไปนั่งเพ้นภาพอยู่ตรงกลางไกลๆลิบโน่นนะครับ ก็เป็นคลิปหนึ่งที่ ถือว่าถ่ายด้วยความทุลักทุเลนะเพราะว่า พอขึ้นไปถึงตรงข้างบนสุดนั้น รู้สึกว่าเราใจสั่นนะครับหัวใจเราเต้นแรงนะครับ คือ เราอยู่ในจุดสูงนะครับ เขาบอกว่าเคล็ดลับในการปีนขึ้นที่สูงนี่ อย่าได้มองลงมาข้างล่างเด็ดขาดนะครับ ก็ผมก็คลานคลานขึ้นไปนะครับแต่พอไปถึงจุดที่สูงที่สุดมองลงมาข้างล่างก็ใจหายวีบเลยนะครับ ก็ได้แต่ภาพนิ่งนะครับ เพราะว่าภาพที่เป็นวิดีโอมันใช้ไม่ได้นะมันสั่นไปหมดนะ ก็ใช้กล้องสองตัวนะก็ได้ภาพนิ่งมาให้ท่านผู้ชมได้เห็นเท่าที่เห็นนะครับ ก็คลิปนี้ก็นำภาพอย่างนี้มาฝากท่านผู้ชมนะ ก็ เป็นภาพที่น่าทึ่งและน่าตื่นเต้นมากนะ คือ ความใหญ่โตอลังการนี่ เขาสร้างต่อจากแนวหน้าผานะมองไปเห็นข้างล่างนะก็เป็นเมืองที่สวยงามนะ สำหรับป้อมนาริกาล่านี่ผมก็ เก็บภาพมาให้ท่านผู้ชมได้เพียงเท่านี้นะ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ให้เกียรติติดตามช่อง YouTube KLEDLUB นะ คลิปหน้าจะเป็นเรื่องของอนุสาวรีย์มิตรภาพรัสเซียจอร์เจียนะ ก็ให้คอยติดตามรับชมกันนะครับคลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ